สวัสดี คลิปนี้จะพาทุกคนมาชมสวนดอกไม้ใจกลางเมืองนาโกย่า หนึ่งในกิจกรรมหน้าร้อนที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจนั่นก็คือการชมดอกไม้ ประเทศญี่ปุ่นมีสี่ฤดู ดอกไม้ก็มีสี่ฤดูเหมือนกัน สาวๆหรือคู่รักเนี่ยก็นิยมมาชมดอกไม้ในฤดูต่างๆ ว้าว โรแมนติกสุดๆไปเลย และในครั้งนี้เนี่ยซนก็มาแนะนำสวนสาธารณะชื่อดังใจกลางเมืองนาโกย่า นั่นก็คือ Tsurumai Koen หรือว่าสวนสาธารณะซูรุไมนั่งสาย เจ อาร์ จากสถานีนาโกย่ามาลงสถานีซูรุไมห่างกันแค่ สาม สถานีเท่านั้น พอเราออกมาจากสถานีปุ๊บ เราก็เจอสวนสาธารณะนี้เลย สะดวกสบายและใกล้มากๆ บริเวณรอบๆก็จะมีขายของกินร้านอาหาร เหมาะแก่การนั่งชิลๆพักผ่อนหย่อนใจสุดๆ สวนสาธารณะนี้เนี่ยกว้างมากๆเลยล่ะ เมื่อเราเดินเข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับดอกไม้ต่างๆ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ซนอยู่ที่สวนกุหลาบ อ่ะไม่ใช่โรงเรียนชายล้วนนะ เดี๋ยวเข้าใจผิด <laughs> ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นกุหลาบสีชมพู สีแดง สีขาว สีเหลืองอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่นี่มีสีส้ม สีโอรส สวยมากๆเลย มีหลากหลายพันธุ์เลยล่ะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นสวนกุหลาบที่ใหญ่พอสมควรนะ อยู่ในระดับกลาง เพราะปกติแล้วที่ซนเคยเห็นในนาโกย่าเนี่ยก็จะมีแค่แบบกระจุกหนึ่งเล็กๆเท่านั้น คนญี่ปุ่นก็จะนิยมพาสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่น หรือก็พาลูกๆเนี่ยมาเดินชมดอกไม้เช่นกัน เพราะว่าคุณแม่บ้านก็จะอยู่บ้านดูลูกตลอดเวลาใช่ไหม บางทีเขาก็จะพาเด็กออกมาชมมาเดินเล่น รับแดด รับฝน รับลม <laughs> รับธรรมชาติ ขอบอกไว้เลยว่าหน้าร้อนนี้ร้อนจริงๆ แต่เราก็สู้เพราะว่าความสวยงามของดอกไม้เนี่ยแหละ จะช้าไปไหมถ้าซนเพิ่งแนะนำตัวตอนนี้ สวัสดีเราซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่า หลักๆก็จะแนะนำร้านอาหารหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดไอจิหรือว่านาโกย่าที่ทุกคนรู้จักกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ซนด้วยนะคะ จะได้มีแรงในการทำต่อไป มามะ มาชมดอกไม้กันต่อดีกว่า ซนชอบมุมนี้มากเลยอ่ะ เขามีให้ตั้งกล้องนะ คือซนก็มาเที่ยวคนเดียวเนี่ยแหละ แล้วตรงนี้ซนก็วางกล้อง แล้วก็ทำมาเป็นแบบว่าเดินผ่านนะทุกคน ถ้าถามว่าระหว่างกล้องกับหน้าซนอะไรสดกว่ากัน ก็ต้องบอกเลยว่าหน้าเนี่ยแหละสดสุดๆแล้ว <laughs> นี่ทุกคนเห็นดอก <laughs> ปวดลิ้นพัน ดอกลาเวนเดอร์ที่แบบว่าตั้งชี้ๆสีม่วงๆน่ะสวยดีเนาะส่วนรู้สึกว่าเออมันน่ารักดีมันตั้งออกมาเป็นเยอะๆก็น่ารักอยู่ มีการจัดในรูปแบบของสวนญี่ปุ่นด้วย แล้วก็มีเส้นทางเดินเล่นสำหรับชมดอกอาจิไซที่เป็นดอกไม้ในหน้าฝน ตอนแรกซนก็คิดว่าเออมันมีอยู่นิดเดียวหรือเปล่า แต่เฮ้ยยาวกว่าที่คิด เดินไกลพอสมควรเลยนะ แต่สีส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วง จะไม่มีสีสันมากมายเหมือนที่ซนเคยไปรีวิวครั้งก่อน ที่คาตาฮาระออนเซ็นอาจิไซโนซาโตะแต่ตรงนั้นเนี่ยคือไกลมากนะ จากใจกลางเมืองนั่งรถประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมง ถ้าเทียบกับตรงนี้ที่อยู่ใจกลางเมืองแล้วเนี่ยก็ถือว่าประหยัดเวลาแล้วเราก็ยังได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆไม่ใช่เพียงเฉพาะดอกไม้อาจิไซเท่านั้น แต่เราก็ยังได้ดูดอกไม้ชนิดอื่นๆด้วย ความจริงแล้วคลิปนี้ซนก็ถ่ายมาได้สักระยะแล้วนะ เพราะว่าซนก็อยากจะมาดูอาจิไซ อย่างที่บอกว่าเป็นดอกไม้หน้าฝนก็จะอยู่ประมาณช่วงเดือนมิถุนายน หลังจากนั้นน้องก็จะเหี่ยวไปรอเจอกันใหม่ปีหน้า สารภาพเลยว่าอยู่ใจกลางนาโกย่าแบบนี้ แต่ซนก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันรอบก่อนมีลูกเพจมาถามว่าอยากดูอาจิไซจังเลย แต่ว่าไม่มีเวลาตามซนไปดูแบบไกลขนาดนั้น มีที่ตรงไหนที่ใกล้ๆบ้างไหมซนก็เลยเข้าไปหาในอินเทอร์เน็ต แล้วก็อ่านรีวิวของคนญี่ปุ่น ว่ามันน่าสนใจไหม แล้วก็แนะนำเขาไป ด้วยใจที่ตุ้มๆต่อมๆ เพราะเราก็ไม่เคยมาเนาะ ลูกเพจไปมาแล้วทักมาบอกว่าพึงพอใจสุดๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีสีสันมากมายอย่างที่ซนเคยไปรีวิว แต่ตรงนี้ก็มีดอกไม้เยอะและเดินทางสะดวกซนก็เลยมารีวิวบ้าง ถึงแม้ว่าจะแอบดองคลิปสักนิดนึง แต่ไม่ต้องห่วงสำหรับคนที่มาเที่ยวช่วงนี้หรือว่ามาทุกช่วงนั่นแหละ มาได้ตลอดทั้งปีอะนะ ก็จะมีดอกไม้อื่นๆ อย่างเช่นดอกไม้ซากุระหรือว่าใบไม้เปลี่ยนสีก็สวยงามเช่นกัน เป็นสวนสาธารณะที่ครอบคลุมทั้งปีอะนะ จะมาช่วงไหนก็สวยสวยกันแบบว่าคนละ feel คนละอารมณ์ ถ้าไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนเนี่ย ก็แนะนำให้มาเที่ยวที่นี่ได้นะสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติ ชอบดอกไม้ สิ่งสวยๆ งามๆ เชื่อได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็อย่าลืมพกน้ำมาด้วยล่ะพกร่มด้วยนะ <laughs> ร้อนมาก
ใหญ่มากเวอร์
เอาล่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
สวยงาม
มาแต่นี้ บาย